ประเทศไทยมีฝนอยู่ในเกณฑ์กระจายเกือบทั่วไป และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด ระนอง และพังงา เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทย ในขณะที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศไทยตอนบน สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เม